ท่า signature หลักของเรื่องนี้ก็คือท่าที่ maomao เอามือปิดจมูกและปิดปาก ซึ่งถ้าท่านี้มาเมื่อไหร่ ท่านผู้ดูเนี่ยจะเริ่มรู้แล้วว่าเอาละ maomao จะเริ่มไขคดีแล้วนะ จะเริ่มดมกลิ่นสืบหาความจริงแล้วนะ หรือจะมีการวางแผนเพื่อค้นหาความจริงแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ เราจะเป็นอันรู้กัน แต่จริงๆแล้วท่าเนี้ยมันมีความหมายสำหรับนักปรุงยามากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นการ ป้องกันการสูดกลิ่นสารพิษที่นักปรุงยามักจะ มีการทดสอบเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกนัยหนึ่ง ผู้เขียนอาจจะหมายถึงว่า maomao อ่ะ ที่อยู่ในท่าเนี้ย เพราะว่าต้องการที่จะสืบหาความจริงอะไรก็ว่ากันไป แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการที่จะปิดบังอารมณ์และความรู้สึก ไม่ให้ผู้อื่นล่วงรู้ความรู้สึกและความคิดของตนค่ะ